ต่างคนต่างวัยต่างจิตต่างใจอาจเกิดปัญหาก็ต่างรู้ แค่เพียงเปิดใจ เปิดใจเรียนรู้ความต่าง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
คุณผู้ชมคะหลายๆเมืองในโลกนี้รวมทั้งกรุงเทพมหานครเขาว่ากันว่าเป็นเมืองที่สร้างไม่เสร็จค่ะ แหมก็เดี๋ยวมีตึกนู้นตึกนี่โผล่กันขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะคะ และถ้าดูจากอาคารต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมากมายทีเดียวไหนจะมีทั้งหมู่บ้านจัดสรรคอนโดมิเนียมที่งอกกันขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะคำนวณได้ว่ามีกลุ่มคนอาชีพหนึ่งที่เราคาดไม่ถึงนะคะมีจำนวนมากมายเท่าไหร่นั่นก็คือคนงานก่อสร้างค่ะ แล้วก็จะมีกลุ่มที่พ่วงตามมาอีกที่เราก็อาจจะคาดไม่ถึงเช่นกันก็คือลูกคนงานก่อสร้างค่ะซึ่งเขาต้องย้ายตามพ่อแม่เขาไปตามที่ต่างๆทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเด็กๆพวกนี้ค่ะเขาจะใช้ชีวิตกันแบบไหนใครจะดูแลเขาจะไปโรงเรียนกันยังไงจะมีใครย้ายไปสอนพวกเขาไหมโอ้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะคะ
ความมหัศจรรย์จากความรักความเข้าใจ เปลี่ยนพื้นที่แห่งนี้ให้กลายเป็น พื้นที่สร้างสรรค์
ชื่อสมยศธเนศวรางกูลครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายก่อสร้างของโครงการ The Parklands ตากสินท่าพระ ผมเองเคยเป็นกรรมกร ครับ ผมเคยเป็นกรรมกรของช่างไฟ นะครับผมเข้าใจชีวิตคนงานเนื่องจากว่าผมเคยทำแต่ผมอาจจะโชคดีที่ผมมีโอกาสได้เรียนหนังสือ แล้วก็ไม่ต้องทำอย่างนั้นตลอด
นั่นหมายถึงว่าการศึกษาเนี่ยมันเปลี่ยนคนได้ดีคะ
ก็มีส่วนมากๆเลยครับก็คือเป็นการเพิ่มโอกาส ให้กับคนถ้าการศึกษาเรามากขึ้นก็มีโอกาสเรื่องหน้าที่การงานอะไรดีขึ้น
โอ้ยจอก
จูงจูงจูง
ไป ระวังนะระวัง
ตกน้ำลูกตกล่องน้ำเลี้ยวเลี้ยว ชื่อจริงชื่อสำรวมรูปงาม
นามสกุลตั้งเองป่ะ
อยากรูปสวย เมื่อไงจะถ่ายรูปให้แล้ว เอาเบิ่ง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 เนี่ย ถ้าเป็นกรรมกรปูนกับผสมปูนเป็นกรรมกรไม้กับแบกไม้ให้สร้างไม้ เป็นกรรมกรเล็กกับแบกเล็กผูกเล็ก
แล้วพบรักที่ไหนพบรัก
พบรักกับพบรักในก่อสร้าง
<laughs> ไปไหน
นั่น
ไปไหนนะ
อีแม่อีแม่เรียกอีแม่แล้ว
ไปเฮ็ดงานเห็นพอมันใส่
อยากให้ลูกอ่ะโตขึ้นมาทำงานเหมือนพ่อเขาไหม
บ่อยากให้ทำ อยากให้ลูกเรียนสูงๆทำงานจับปากกาไปจั่งซั้น บ่ต้องมาจับจอบจับเสียมตามแม่ดอก บ่อยากให้ตามรอยแม่มันลำบาก
หาใครรักเท่า
หาใครรักเข้า
แม่เราไม่มี
แม่เราไม่มี
ความรักอย่างนี้
ความรักอย่างนี้
เป็นสีแก่ลูกเอ๋ย
เป็นสีแก่ลูกเอ๋ย
ทั้งหมดนี้
เด็กๆเนี่ยเขาอยากโตขึ้นมาเป็นเหมือนพ่อแม่เขาไหมคะ
โดยส่วนใหญ่ที่เราถามทุกคนไม่อยาก
วิ่งรกก้นโด่ง ลูกโป่งลอยไกล ต่ายเศร้าเสียใจ อยากได้กลับคืน
การเรียนหนังสือนี่มันทำให้คนเรา
ฉลาดขึ้น จะได้บ่โง่
สวัสดี โอเค ค่ะสวัสดีค่ะ
ครูก่อสร้างนี่คือใครคะ
ครูก่อสร้างคือเป็นครูที่ลงไปสอนในไซต์งานที่สอนลูกเด็กลูกกรรมกรก่อสร้างอันนี้อะไรคะเนี่ย อะไรคะ ข้าวโพด อันนี้อะไรเรียนลูกอะไร มะเขือเทศ สีแดง เราเองเนี่ยก็ไม่แตกต่างกับพ่อแม่เขาแต่หน้าที่เราเนี่ย ทำให้บริษัทเนี่ยต้องดูแลกลุ่มนี้นะ
ตู้คอนเทนเนอร์ที่เราใช้เป็นศูนย์เด็กเล็กเนี่ยค่ะมีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ขนาดประมาณ 12 เมตรคูณ 2.5 เมตรครับ
ขยะอย่าทิ้งเกลื่อน ขยะอย่าทิ้งเกลื่อนช่วยบอกเพื่อนเตือนหญิงชายช่วยบอกเพื่อนเตือนหญิงชาย
หนึ่งตู้เนี่ยตอนนี้เขาแบ่งออกเป็น4ห้อง
4
ก็คืออยู่ได้4ครอบครัว
เราเรียกก้อนเนี้ยว่า1ตับ
หนึ่งตับมันเรียกตับ
เราตู้ซ้อนกันเป็นแคมป์ได้3ชั้น
แสดงว่ามันจะหายไป
12 ห้องใช่ครับผม
12 ห้อง มันคุ้มกันเหรอคะ
มันคุ้มครับถ้าเกิดเรามองว่าเราไม่ได้เอาปริมาณเป็นหลักแต่ว่าเราเอาคุณภาพชีวิตของคนงานเองแล้วก็เด็กๆในพื้นที่บริเวณนั้นด้วย
ไปโน่นไปนี่
ฉันจะตีหลังเธอ
ใครตีหลังเธอพอถึงตอนนี้ปุ๊บคนที่ถูกวางข้างหลังก็ต้องไปคว้าดูว่า มันอยู่หลังฉันใช่ไหม
ตู้คอนเทนเนอร์ตู้หนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนสวรรค์สำหรับครูก่อสร้างเลยนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันสามารถตกแต่งสถานที่ได้ให้เด็กเขาอยากเข้ามาเรียนมีของเล่นมีหนังสือมีอาหารกินมีนมดื่ม ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มน้องกันเถอะ ดื่มแล้วอย่า
เวลาที่หนึ่งทำงานเสร็จเขาก็จะย้ายใช่ไหมคะแล้วครูไปไหนคะ
ใช่ ครูต้องย้ายตาม
นั่นคือความหมายที่ครูบอกว่าเราก็ไม่ได้แตกต่างจากคนงาน
ใช่ค่ะเราไม่แตกต่างกับคนงานเราทำงานคือสอนคนเท่านั้นเองค่ะชีวิตเราก็เหมือนกับกรรมกรก่อสร้าง
จะมีโรงเรียนไหนพิเศษไปกว่าโรงเรียนนี้อีกไหมคะเนี่ยโรงเรียนที่คุณครูนะคะย้ายตามนักเรียนไปทุกๆที่เลยค่ะแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับนักเรียนวันละ 15-16 ชั่วโมงโหดิฉันนับถือหัวจิตหัวใจของคุณครูโรงเรียนสำหรับเด็กก่อสร้างนี้จริงๆเลยนะคะสุดยอดค่ะสุดยอด
ครูที่ศูนย์เด็กนี่มาจากไหนอะคะ
ครูที่ทางมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กส่งมาครับ
ชื่ออะไร
ตอนนี้ชื่อคุณครูไพโรจน์
ครูไพโรจน์
ครับ
เนี่ย
เดี๋ยวผมจะไปโรงเรียนก่อน
ถึงบ่อยากเอา
มานิกไปเปล่าอันนี้ ใส่นี่มาถอด โรงเรียนผมให้ขีดหมดเลยอะไรพังก็พังเอาบายบาย
ครูไพโรจน์นี่ดีไหม
ดีคิดว่าเป็นพ่อคนที่สองของลูกได้นะฝากลูกได้
พ่อคนที่สองพี่ก็มีแฟนสองคนดิ
ไม่พ่อ ให้ถือเป็นพ่อของเด็กไงให้นับถือเหมือนพ่องั้นน่ะ ไปนับถือพ่อใส่ไปเลยหัวแตกพอดี
พี่รู้สึกไหมว่าแบบเขาเป็นครูที่โรงเรียนเล็กที่สุดมีครูน้อยที่สุด
ก็รู้สึกอยู่แต่คิดว่าหมองนั่นมันบ่สำคัญมันสำคัญที่ว่าเขาดูแลเด็กดีบ่เขารักเด็กบ่เอาใจใส่เด็กบ่คนที่จะเฮ็ดงานแบบนี้ได้ต้องเป็นคนรักเด็กเป็นคนละเอียดอ่อนแบบครูเนี่ยต้องเป็นเพื่อนเด็กมอบลูกให้เป็นลูกเป็นพ่อกันเลยก็ได้
ชนชั้นกรรมกรเนี่ยสำคัญกับชุมชนอย่างไงคะ
สำคัญมากถ้ามดงานเหล่านี้มีทั้งความรู้มีทั้งคุณภาพชีวิตที่ดีมันทำให้ไม่มีคำว่าเด็กด้อยโอกาส
นั่นคือความฝัน
ใช่ ของครู
ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
คุณครูไม่ใช่แค่ย้ายไปสอนชนิดที่ว่าเด็กไปที่ไหนไปสอนที่นั่นเท่านั้นนะคะแต่คุณครูเนี่ยต้องไปนอนที่บ้านพักคนงานก่อสร้างด้วย โหดิฉันต้องขอขอบคุณแทนเด็กๆค่ะที่คุณครูเนี่ยนะคะไม่ทอดทิ้งพวกเขาแล้วก็ให้ความสำคัญกับพวกเขานะคะ
ผมว่างานก่อสร้างทั่วไป ปัญหาในงานก่อสร้างลำบากกว่าการจัดหาศูนย์เด็กก่อสร้างให้กับคนงานจุดสำคัญอยู่ที่การเล็งเห็นความสำคัญแล้วก็เห็นคุณค่าของคน ชีวิตของคนงานก่อสร้างแล้วก็เด็ก ก่อสร้างเนี่ยก็มีคุณค่าที่เราควรจะทนุถนอมแล้วก็ให้ความสำคัญเขาเช่นเดียวกัน
ใครมีเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็เล่าให้เราฟังด้วยนะคะที่รายการหัวใจใกล้กันทีวีไทยค่ะอีเมลของเรานะคะ heart@thaipbs.or.th หรือโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ 027911113 เรายินดีเป็นสื่อกลางเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ
แค่เพียง
ให้เกิดพื้นที่สร้างสรรค์อื่นๆอีกมากมายนะคะ
เปิดใจเรียนรู้ความต่าง
สวัสดีค่ะ
ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน